คือตรงนี้มันเป็นปัญหาหนึ่งนะของ พวกเราซึ่งไม่ได้เป็นข้าราชการ แต่สิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่รัฐบาล รับประกันและรัฐบาลให้การช่วยเหลือเรา ก็คือกองทุนออมแห่งชาติ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการดูแลสุขภาพก็หนีไม่พ้นในเรื่องของ3อ ตอนนี้ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งเพราะว่าโครงการนี้บางทีก็ เราไม่มี เงินไปหาหมอเราก็ใช้โครงการนี้ได้ก็ดูแลเราดีครับ ครับสวัสดีครับผมนายพัฒนาพรหมเผ่าครับผู้ใหญ่บ้านบ้านคลองอลางหมู่ที่16ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วปัจจุบันนี้ก็อายุ57ปีครับ เรื่องของการทำงานนี่เป็นสิ่งที่มีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับในรูปแบบครั้งกับเป็นผู้นำชุมชนของการเป็นอาสาสมัครเรื่องของความอยากเห็น พี่น้องประชาชนมีความสุขนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ การที่เราจะเข้าถึงคนเข้าถึงชุมชนได้เนี่ยร่างกายของเราก็ต้องหมั่นดูแลตนเองนะครับต้องใฝ่ที่จะดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะครับบางที การที่เรานำสิ่งที่เป็น ไม่เป็นประโยชน์เข้าสู่ร่างกายเราก็จะไม่รับนะครับ เช่นเรื่องของการสูบบุหรี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการพักผ่อนต้องพักผ่อนให้เพียงพอ เราก็มีความพร้อมเตรียมการอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราก็จะได้มีกำลังมี ทั้งกำลังกายกำลังใจแล้วก็มีเรื่องขององค์ความรู้และแนวความคิดที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ตอนนี้ใช้สิทธิ์ หลักประกันสุขภาพแห่งนะครับหรือว่าโครงการ30 บาทครับเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่นี่ก็ขึ้นกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาสิงโต โอเคครับโอเคก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพี่น้องประชาชนโดยทั่วๆไป นะครับ เพราะว่าโครงการนี้บางทีก็ เราไม่มี เงินไปหาหมอเราก็ใช้โครงการนี้ได้ครับก็ดูแลเราดีครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการดูแลสุขภาพ ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของ3อนะครับเรื่องของการสร้างอารมณ์ดี ทำให้เป็นคนมีอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลานะครับหรือว่ามีความ เป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของอาหารการกินแล้วก็เรื่องรับประทานอาหารการกินที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพต่อร่างกาย นะครับและสุดท้ายอันหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของอากาศ นะครับก็อยู่ในสภาพอากาศที่เป็นมิตรกับทุกๆคนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนี่ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับ การดูแลเรื่องของสุขภาพ สิ่งหนึ่งประการใดก็คือการตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งเราจะทำมาดีอย่างไร แต่ถ้าเราไม่มีการตรวจสุขภาพ ไม่มีการเช็คสุขภาพเลย เราก็อาจจะ แก้ไขปัญหาไม่ทัน เช่นเรื่องของความดัน เรื่องของโรคเบาหวานตอนนี้เราไม่ทราบว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ แต่ถ้าเรามีการตรวจการเช็คอยู่เรื่อยๆ ก็จะเป็นประโยชน์กับ ตัวเราเอง แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับคนอื่นๆได้ครับ คือตรงนี้มันเป็นปัญหาหนึ่งนะของ พวกเราซึ่งไม่ได้เป็นข้าราชการ ซึ่งข้าราชการเขาก็จะมีเมื่อเกษียณอายุราชการแล้วเขาก็จะมีเงินในเรื่องของการดูแลบำเหน็จบำนาญ ในส่วนของพวกเราซึ่งเป็นชาวบ้านเองนี่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีกองทุนเยอะแยะมากมาย ใน ทั้งในชุมชนเองทั้ง ในกลุ่มพี่น้องประชาชนต่างๆรวมกลุ่มกัน แต่สิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่รัฐบาล รับประกันและรัฐบาลให้การช่วยเหลือเรา ก็คือกองทุนออมแห่งชาติหรือว่ากอชนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ในหมู่บ้านผมนี่ก็รณรงค์กัน สมัครกันก็เกินครึ่งของหมู่บ้านนะครับรวมทั้งตัวของผมเอง ก็จะเป็นหลักประกันได้ว่าเมื่อเรา เกษียณแล้ว 60 ปีแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราเงินเราจะส่งไม่หมดส่งไม่ครบทางรัฐบาลเขาก็จะ มีการช่วยเหลือมีการเกื้อกูลอยู่ แล้วก็จะให้เราเหมือนกับเป็นเงินเดือนของเราอาจจะไม่มาก แต่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับพวกเรา ซึ่งเราก็ไม่เคยได้เงินแบบนี้นะครับแต่ว่ารัฐบาลก็มีแนวทาง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ก็อีกเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ อาจจะเป็นการผ่อนคลาย ความเครียดในที่ช่วงอายุที่เรามีอายุเยอะขึ้น ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ